สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับหลายคนคงสงสัยนะครับว่าเงินเยียวยาเกษตรกรที่โอนเข้าวันนี้นะครับ วันที่ สิบห้า พฤษภาคม ใครบ้างที่ได้และก็สถานะไหนบ้างที่ได้นะครับ อ่ะสำหรับใครนะครับ ยังไม่รู้ก็เข้าไปที่เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม นะครับ เข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็เช็คผลการลงทะเบียน แล้วก็เช็คผลการโอนเงินได้เลยนะครับ การโอนเงินนะครับ ไม่ยากครับ กดเข้าไปแล้วก็ใส่ข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็ใส่รหัสคำสั่งที่เป็นรหัสความปลอดภัยที่โชว์อยู่หน้าจอของท่านนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ใครที่ขึ้นหน้าแบบนี้นะครับ ณ วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกสาม ไม่พบข้อมูลไม่ต้องตกใจนะครับ การโอนเงินของธกสจะโอนทุกวันวันละ หนึ่งล้านคน ใน หนึ่งล้านคนนั้นอาจจะไม่ใช่บัญชีหรือไม่ใช่อำเภอหรือตำบลของท่านก็ได้นะครับ มันยังไม่ถึงรอบการโอน ฉะนั้นท่านได้สิทธิ์แน่นอนครับ แต่ว่าท่านอาจจะถูก ได้รับการโอนเงินวันพรุ่งนี้เมื่อลืนหรือวันต่อไปก็ได้ครับ ฉะนั้นแต่ถ้าท่านที่ขึ้นแบบนี้นะครับ ท่านได้รับเงินโอนแน่นอนนะครับ การโอนเงินจะโอนสามครั้งครับ โอนครั้งที่หนึ่งไม่ผ่านก็ต้องโอนครั้งที่สอง ถ้าครั้งที่สองไม่ผ่านก็จะเป็นครั้งที่สาม ถ้าไม่ได้ท่านก็สามารถติดต่อที่ธนาคารเพื่อการเกษตรได้เลยนะครับ ส่วนใครที่โอนเสร็จแล้วหรือโอนแล้วได้เงินแล้วท่านก็ไปเช็คที่แอปพลิเคชันของธกสหรือ เอ ที เอ็ม ของตู้ เอ ที เอ็ม ของธกสก็ได้ครับ หรือเอาสมุดไปอัพข้อมูลก็ได้ครับสำหรับท่านที่ ได้รับสิทธิ์นะครับ การโอนเงินจะขึ้นสถานะแบบนี้เลยนะครับ นี่คือข้อมูลการตรวจสอบสถานะการโอนเงินเยียวยาเกษตรกรนะครับสำหรับใครที่ยังไม่แน่ใจว่าสถานะตัวเอง ขึ้นแบบไหน เช็คข้อมูลได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ